ฮัลโหลครับ
เราพักใหญ่
ฮัลโหลครับพี่ครับ
ว่าครับ
พอดีว่ามีอาหารไหมครับ ผมมีแต่โจ๊กอะครับ
ก็ขับไปกินโจ๊กที่
ใช่ครับกลับไปกิน
ร้านอาหาร
ที่ร้านอาหาร
มีรถไหมครับพี่ชาย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับแต่เดินไม่ได้นะ
ลองเดินดูได้ครับ
เดิน ตาม
ใกล้ๆครับเดินหน้าเหมาะเลย
ไม่มีตีนนะ
เอา
แล้วอยากมีเรื่องไหมล่ะ ต่อย damage เข้าเลยบอยโชว์ลอง เข้าเลยปะเข้าดิ มันก็เข้าเลยนี่หว่า
โอ้โห
ไม่หน่วงหรอปะ
หน่วงเพื่อนหน่วง
อ่ะพอทวิต โอเค 19.39 กูกดพอทวิตลองดู
กูแม้กระทั่งทำส้นตีนหีแต่อะไรกูยังทำไม่ได้เลยเพื่อนเนี่ยตอนนั้น
โอเคพอทวิตไม่ขึ้น โอเค
เอ้า ไอโจรถหายไปไหน
ไปเก็บรถไง ยังเป็นวัยรุ่นป่าแป้งอยู่เลย
เธอชอบฉันตรงไหนเอาปากกามาวง ใช่ได้ชีได้สู
เสียงไม่น่ารัก
ยังเป็นวัยรุ่นเอาถ่านทาหน้าอยู่เลยไม่กล้าหน้าว่าคนอื่นอ่ะเอาตรง
แล้วเป็นไรอ่ะแล้วมึงใส่หูแมวเหมือนกูทำไม
ไม่เอา
ใส่ก่อนที่นี่
เหรอ
ใช่
พี่น้องมันตีแล้ว
เอางี้ของพี่เรืองแสงได้ปะล่ะของพี่เรืองแสง
เอ้ยหลง
ของพี่เรืองแสงได้ไหม
ทำไมอ่ะทำไม
เรียกว่า
มันมีคนนามสกุลเดียวหลงด้วยเหรอนามสกุลไหล
ไม่เห็นต้องรอสักพักเลยหนูอย่าเพิ่งออกรอพักใหญ่ๆเลยเดี๋ยวมันเด้งมาเอง
ไหล
ได้
ใช่หรอ
เออรอก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรอ่ะปล่อยให้มันค้างอย่างนั้นนะมันหน่วงประเทศ
วันนี้มันมาจ่ายเกาะวันนี้ เพิ่งมาจ่ายเลย นามสกุลเดียวกันเป๊ะเป๊ะ
ชื่อว่าอะไรวะ
ทายาทหน้าทายาทมักหน้าตาเดียวกันด้วย โคนกันมาแต่สีผิวขาวนึกว่าเกียร์เหมือนเกียร์
ชื่ออะไรวะ
หำไหล
ยาวไหมปลาไม่น่าปลาน่า
เฮ้ยมึงลงมาสิไอ้เหี้ยมันวาร์ป
ทีตอนตัวเองขึ้นไปวาร์ปไม่เห็นมีใครด่า
โหด้วย
ไอ้เหี้ยมันเรื่องของกู กดผิดปะกระทืบเหี้ยโจแม่ง
หน้ากระเป๋าก็ยังเปิดไม่ได้
ใช่เหรอของมึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โอ้โทรศัพท์ได้แล้วแต่กระเป๋าเปิดไม่ได้ โทรศัพท์ได้แล้ว แต่กระเป๋ายังไม่ได้เลย
กระเป๋าผมเปิดได้
ทุกอย่างได้หมดยกเว้นกระเป๋าเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมันจะขึ้นไปทำไม
พูดไม่รู้เรื่องจริงเลยเด็กคนนี้นี่
โซนโซนโซน ไอ้เหี้ยทวิตกูยังไม่ขึ้นนะหนุ่มจัดอ่ะ
บอก
กูโพสตั้งแต่39อ่ะ
บอกแล้ว
รอดูว่าจะได้ตอนกี่
เกิดอะไรขึ้นวะไอ้เหี้ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นานแล้วเว้ย
ไอ้ที่อยู่ๆอาการมันก็ออกเดี๋ยววันนี้เนี่ย
เออ
ตีกันเดือดเกินว่าวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เกินไปว่ะ
พี่จอน
ว่าไงหรอ
รอก่อนอย่าเพิ่งออกรอก่อนรอ
ไม่ต้องออกนะเว้ยไม่ต้องออก
รออยู่บนฟ้า
มึงต้องรอประมาณ10 นาทีหรอเดี๋ยวมันหล่นลงมาเออ
รอซะเร็วเลยนะ10 นาทีแล้ว ยังอยู่ตายก่อนไหมวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ รอต้องรอมึงต้องรอ มึงต่อยมันลงมาสิ
ใครต่อยกู
พูดดีๆก็ได้นี่
ไม่ใช่กูไม่เห็นมึงไงหรอ
ขออาหารหน่อยดิพี่โย
กินข้าวได้วะนี่เห็นป่ะกินข้าวอยู่เนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เห็นตัวพี่
ใช่หรอ
เอากูเห็นแล้วมึงอยู่ตรงถนนใช่ไหมข้างหน้าใช่ไหม
ตรงถนนเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจานไหมจานลอยได้ปะ
มึงต้องรอไอ้ที่ล็อกอินมันเด้งขึ้นจอมึงอะ ถึงจะเห็นตัว
นานมาก
ฮัลโหลครับ
เราพักใหญ่ๆ
ฮัลโหลครับพี่ครับ
ว่าครับ
พอดีว่ามีอาหารไหมครับ ผมมีแต่โจ๊กอะครับ
ก็ขับไปกินโจ๊กที่
ขับไปกิน
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
มีรถไหมครับพี่ชาย
ไม่มีครับ
ไม่มีครับแต่เดินไม่ได้นะ
ลองเดินดูได้ครับ
เดิน ตาม
ใกล้ๆครับเดินหน้าเหมาะเลย
ไม่มีตีนนะ
เอา
แล้วอยากมีเรื่องไหมล่ะ
มันคือใครอ่ะ
กูจะรู้ไม่ได้เอา
ทำไมวันนี้เจอแต่คนกวนส้นตีนวะ
ไม่มีตีนแต่เป็นวิ่งไวนะไม่มีตีนแต่
มึงจำไอ้เหี้ยได้ไหมเดินมาถาม
รั่ว
ถามชื่อเฮียเฉินน่ะ
มึงก็เลิกปีนสิกูก็บอกมึงอย่าปีนอย่าปีนมึงก็ปีน
มึงพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
เมื่อกี้ชิปหายไปไหนอะ
ก็ต้องให้ด่าอย่างเดียวเลยเหรอ
ฮะ
ใช่ชิปหายทำไม รถอยู่
อ๋อ
เก็บรถอยู่แล้วก็เดินไปตรงนู้นแล้วอยู่ดีมันก็มาตรงนี้ไง
ถังสีราด
ไปล่ะ
ต้องให้ชิปสองตัวมาอยู่พร้อมๆกันน่ะ
ตัวเดียวก็พอแล้วปวดหัวแล้วแค่ตัวเดียวก็ปวดหัวแล้ว
ฮะ
เหมือนไอ้โรคจิตอ่ะพูดตรงนะ
ใครวะเกินไปละ
เมื่อกี้ร่างพี่อ่ะร่างคน
ใช่หรอเอ้ย
เชื่อกว่ากูจะเข้ามาได้
แต่คนกวนตีนนะเว้ย
รออะไรอ่ะ
ถูกว่า
กูนึกว่าแมนเลนเนอร์ไอ้ฝัก
ทำไมอ่ะ
กูผ่านด่านกี่ด่านก็ไม่รู้กี่
เออใช่ใช่
แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยหน่วงจัด
หน่วงมากเลยเหรอ
มาก แบบมากเฮี้ยๆแบบมากๆอ่ะ
จอนตลกไอ้จอน
ฮะ
โหลดไปโหลดก่อน
มีอะไรวะ
โหลดไง
คือบัตรประชาชนมันไม่ขึ้นชิบหาย เขากดผิดปะวะไอ้คนนั้นอ่ะมันไอ้ก้าไอ้เหี้ย มันกดผิดปะวะ ไม่ขึ้นสักทีวะ
ครับพี่เลิฟ
ไม่ผมมีเบอร์ผมมีเบอร์ อยู่
เฟี้ยวครับเฟี้ยวครับไอสัตว์พี่อย่างงี้เหรอ
เฮ้ยโจแคปหน่อยเพื่อน โอเค
กูไม่กล้าเบิกไอ้เหี้ย120 โลมันเลยวะสัส
ไปได้ไปได้
ไปวาลัน เฮ้ย
ไปชนเขาทำไมน่ะ
ขอโทษนะครับ ไปไปนึงนะบาลอน
อ่า
แม่งกดให้กูตอน56จิกเกา4 นาที 5 นาที บอลเราได้ยินไหม
อะไรนะจอน
ไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลยพูดอะไร ดังๆหน่อย
เห็นเป็นรถเฮียนี่แม่ง
เสียงโคตรดัง
ไอ้สัตว์รถสไตน์ จริงๆเราเอาพวกเรามายืนตรงนี้ได้เลยนะผมว่า
อืม
จบกันเรื่อยๆ ไป go แคปซูลแคปซูลแคปซูลเอ้ยออกปุ๊บ
เนี่ยต้องมองอย่างเงี้ยหันไปหลังเงี้ยมันจะไม่ค่อยได้ยิน
ขับถอยไปละลองขับถอยหลังไปละ
<laughs> ขับไปหลังแม่ง
ขับลองขับถอยหลังเลย น่าจะเบาลงอ่ะเฮ้ยเอ้ยโอ้โหไปแล้วประตู
ก็ประตู
เดี๋ยวไปไม่ต้องแอคก่อน
ไหนวะเสียงเบาเลยไหม
เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากหรอกเอาจริง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยขับไปแล้วเลยขับไปแล้วเลยอย่างงี้
วิธี
เฟี้ยวเฟี้ยว
ไอ้เหี้ยตัน80ไอ้เหี้ย8ปลอมแล้วผมบอกให้ เข็มขัดนะเข็มขัด
เราเลย ตัดปัญหาเรื่องเสียงดังไปเลย
ดังจริงนะ
<laughs> จริงจริง
เฮ้ยแต่ถ้าเราขับข้างหน้าแล้วเราหันหลังอะ เฮ้ยได้เหมือนกัน
ได้ ได้ได้
แต่เราจะไม่เห็นข้างหน้านะประเด็นอะเอ้ยไม่ได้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 ผมจำถนนแรกเราได้
เรามองเราต้องมองข้างหลังอย่างเดียว
นี่ สุดยอดว่ะ
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.